รถคันนี้นมหนูเขาดีมากที่บอกว่านม
คิตตี้ไม่ได้เลยค่ะ
นมหนูนี่ต้อง
ต้องจูนไหม
ต้องจูนเป็นพิเศษนะครับนะต้องต้องคัดสรรเป็นอย่างดีนะครับตรงเนี้ย
รุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ต้องใช้ไอ้ไอ้ตัวประแจจูนนะเขาใช้เขาใช้นิ้วจูนได้
มัน โอ้โห
คนคนคนละนมค่ะ
ใช่ป่ะ สวัสดีครับอ้น PYK ครับผม Honda CRV สองจุดศูนย์ นะครับปี หนึ่งแปด รถตัวนี้เนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าผ่อน ห้าร้อยกว่าบาทต่อวัน นะครับเดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดกันว่าไอ้ผ่อนห้าร้อยกว่าบาทต่อวันเนี่ย สภาพเป็นแบบไหน ที่เขาบอกว่าใกล้เคียงกับป้ายแดงมาก ประหยัดมากในยุคนี้ในยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับเบาๆต้องที่นี่ครับ Honda Certified สาขาพระประแดงครับผม
ครับผมสวัสดีนะคร
สวัสดีคัรับผม
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผมผมเซลบูมนะครับ
บูมนะ
ครับผมอยู่
พี่บูมเบอร์อะไรครับเดี๋ยวขึ้น contact ไว้ให้พี่บูม
เบอร์ ศูนย์เก้าห้าครับสี่เก้าสามสองศูนย์สี่แปดนะครับเซลบูมเอ่ออยู่ที่ศูนย์ Honda Certified นะครับสาขาพระประแดงนะครับก็
อยู่ตรงไหนครับพี่บูมตรงนี้
ตอนนี้อยู่เส้นถนนสุขสวัสดิ์ครับเส้นถนนสุขสวัสดิ์ระหว่าง เจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดสิบหก นะครับอยู่ระหว่าง
อืมอืมอืม
ตรงข้ามโรงเรียนบ้านบางจากนะครับอยู่ข้างๆศูนย์ Honda เลยนะครับ
ตรงข้ามกันเลยนะฮะตรงข้ามกันเลยฮะโรงเรียนบ้านบางจากติดกับศูนย์
ใช่ครับตรงข้ามกันเลย
Honda สาขาพระประแดง
ใช่ครับ
อืม
นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นเอ่อ Honda CRV ที่เป็นเครื่องดีเซล นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ
เครื่องยนต์ดีเซลด้วย
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเนี้ย CRV เนี่ยมีแต่เบนซินนะ รุ่นใหม่ๆเนี่ยมีดีเซลด้วยนะฮะ แล้วดีเซลจะน่าใช้ขนาดไหน ความอึดความทน
ครับผมสำหรับคันนี้ก็มีออปชันแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆที่ ผลิตออกมาได้ตอบตอบโจทย์กับทางลูกค้ามากนะครับ นะครับ ด้วยการดีไซน์นะครับภายในนะครับที่ ปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีนะครับด้วยการที่เป็นลายไม้นะครับแล้วก็ใช่นะครับลายไม้นะครับหน้าจอเดิมนะครับปกติจะเป็นห้านิ้วนะครับตอนนี้ปรับเปลี่ยนเป็นเจ็ดนิ้วนะครับใช่
เออสวยอะลายมงลายไม้อะ โอ้จากเดิมเป็นห้านิ้ว
ใช่ครับผม
เมื่อก่อนเป็นห้านิ้ว
ใช่ครับ
พอไปกินยาแล้วเพิ่มมาเป็นเก้านิ้ว
อ่าใช่ครับเพราะว่าต้องต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มไซส์นะครับ
ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ
ใช่ต้องต้องต้องทำให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับอลังการกว่าเดิม
ใช่ครับ
นะครับ
กลิ่นเหมือนรถใหม่เลย
อ๋อก็ผมบอกตรงๆว่ารถมือหนึ่งเนี่ยครับราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
อื
ค่ะ
ซึ่ง
ม
ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกเนี่ยคือเป็นสีที่ท็อปสุดละนะครับ
ต้องเพิ่มเงินไหมครับพี่
เพิ่มครับอย่างน้อยเนี่ยคือ
ใช่ไหมฮะ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับในการเพิ่มปรับเปลี่ยนสีเป็นสีขาวมุก
รถจากป้ายแดงใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ใช่ครับรถอยู่ป้ายแดงแต่ที่สำคัญคือคันนี้บอกได้เลยคำเดียวว่าไมล์น้อยด้วยครับไมล์น้อยและก็ลดราคาถูกรถคันนี้นมหนูเขาดีมาก
อืม
ฮะ
ฮะนมหนูคือ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่เอาไม่ใช่
อะไร
เรื่องนี้น่าสนใจ
น่าสนใจใช่ไหมครับ
นมหนูเออคืออะไร
พอคุยเรื่อง
อ๋อ
อ่ะไม่รู้
นี้ปุ๊บ
อ๋ออ๋อ
เมื่อกี้นี่พี่เราเพียๆอยู่คุยเรื่องนี้ปุ๊บเรามาคุยกันต่อ
ตื่นตัวเลยใช่ไหมครับนะผม
อะไรนะเรื่องนมหนูนี่คืออะไรนะ
คืออะไร
ผมก็คือเป็นการที่แบบว่านม
คิดดีไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะครับ
ฮะ
นมหนูดีมาก
ใช่เหรอครับผมพูดแล้วเนี่ยหลุดปากพูดออกไปแล้วโอ้โห
เออ มันมีอะไรตรงไหนไม่ใช่มันมีอะไรตรงไหนเหรอเป็นเป็นอะไรตัวใหม่ใช่ไหม
ก็ ก็ใช่ครับมันจะแบบว่ามีความเนียนนะครับแล้วก็
ตรงไหนคะ
อ๋อ
สุสีดีนะครับอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋ออ๋
อื
อ่านะครับ
ม
อ
นมหนูต้องจูน
เราต้องเราต้อง
นมหนูนี่ต้อง
ต้องจูนไหม
ต้องจูนเป็นพิเศษนะครับนะต้องต้องคัดสรรเป็นอย่างดีนะครับตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
รุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ต้องใช้ไอ้ไอ้ตัวประแจจูนนะ
อ๋อไม่ใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ปกติมัน
เขาใช้เขาใช้นิ้วจูนได้
โอ้โห
นี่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 
คนคนคนละนมค่ะ
ใช่ป่ะ ภาพลักษณ์กูไปหมดแล้ว จบกัน
แล้วจับเข้าเรื่องครับก็เมื่อกี้ไปถึงเรื่องราคาเลยครับราคามือหนึ่งเนี่ยคืออยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท แต่คันนี้หายไปครึ่งล้านนะครับ
อืมค่ะ หืม
เหลือเท่าไหร่พี่
เหลือ
ล้านหลักหมื่นนี่เหรอ
หนึ่งล้าน
ห้าอะ
เจ็ดเจ็ดอะไรครับเจ็ดล้านเจ็ดหมื่นครับเก้าพันบาท
ฮะเจ็ดแสน อืม อืมอืม
เท่านั้น นะครับที่สำคัญไม่น้อย
รุ่นรุ่นนี้เขาเอาไปเช่ากันอะวันหนึ่งสองพันกว่าบาทนะ
อุ้ย ถ้ารุ่นนี้ถ้ารุ่นนี้สองพันกว่าบาทผมก็น่าจะหลายหลายวันอยู่ครับ
เออ เออพี่บูมเวลาเวลาผมไปเวลาผมไปที่ภูเก็ตอ่ะหรือไปเชียงใหม่เนี่ยผมก็ใช้รุ่นนี้
ครับผม ครับ
ว่ามันว่าอะไรกลุ่มบริษัทเรามีรถเช่าด้วยไง
อ๋อ อ๋อครับใช่ครับ
ใช่ไหม สองพันกว่าบาทสามพันนะบางทีเนี่ย
ใช่ครับ
ต่อวันนะตรงนี้มันน่าใช้ตรงไหนรู้ป่ะ มันน่าใช้ตรงไหนรู้ป่ะ
ตรงไหนครับ
มันเป็นรถที่มันแบบว่ามันเป็น เอส ยู วี ที่แบบว่า มันสูงไง
ใช่ครับ
แล้วรถในกรุงเทพเราณเวลานี้เนี่ย
ข้างหลังใหญ่มากเลยนะคะ หมายถึงภายในอะค่ะข้างหลังใหญ่มากเลย
<laughs> อ๋อ
พี่นี่นะพลอยใจมีคนตาถึงมากพี่บอกเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่พูดได้คำเดียวเลยว่ามีคนตาถึงเป็นคนมีวิสัยทัศน์
ค่ะพี่ตี
ปีนี้จะเป็นปีที่เจริญรุ่งเรืองของน้องเลยจะบอกให้ นะ เฮ้ยเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันดีกว่าโซนหลังโซนหลัง
ครับผม
ไปค่ะ
นะครับสำหรับเอ่อด้านหลังก็จะเป็นสัมผัสด้วยมือนะครับแล้วก็ไฟฟ้านะครับสัมผัสแค่สัมผัสปุ๊บแตะ
ไฟฟ้า โอ้โห
นะครับจะเป็นระบบไฟฟ้า เด้งขึ้นมาได้เลยนะครับ
กว้างมากค่ะ
ดูดิรายละเอียดนี่มาครบจริงๆนะรุ่นนี้นะมีช่องมีชั้นอะไรนิดๆหน่อยๆมีกิมมิค
อืม
และที่และที่สำคัญ
ครับ <laughs>
ป้ายทะเบียน
ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้
มาอีกแล้วนะคะ
ที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับผม ซื้อไปถูกแล้วเอามาดาว
ใช่ครับ
ใหญ่
ถูกแล้วไม่ต้องดาวด้วย
กว้าง เพราะว่าศูนย์บาทออกรถที่นี่
ดาวดาวที่นี่ศูนย์บาท
อ่า
ใช่ครับ
กว้างมากค่ะ
พับได้ด้วย
พับเบาะได้
นี่
พับได้ด้วยนะครับ
ด้วย อืม
นี่เอาขึ้นมาได้ด้วย
ได้ด้วยนะครับ
นี่เป็นเบาะ
เป็น
ดึงแบบเหมือนไม่ต้อง
ใช
อ่
ใช้แรงเลยอ่ะ
่ใช่ครับ
า
สามารถเลื่อนได้ด้วยนะครับ
ใหม่มากค่ะท่านผู้ชม
นะครับ
อะไรนะอะไรนะ
ใหม่มากค่ะ
โอ้พี่ฟังเป็นใหญ่มาก
เหมือนเหมือนมือ
พี่เลยปีเข้ามาเลย
เหมือนมือหนึ่งเลยค่ะ
พี่เลยปีเข้ามา
เหมือนป้ายแดงเลยอ่ะพี่อ้น
พี่เลยปีมาค่อยขอให้ดู
เพราะว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยคือเราเราสามารถพับ แล้วก็ปรับได้เลยนะครับเพราะว่า
อืม เฮ้ยมันนอนเล่นได้เลยนะเนี่ย
นอนได้เลยครับ เดี๋ยวไปปรับ
เวลาแบบไปทางไกลๆนี่แบบนอนยาวอย่างเงี้ยเอาเอาเคยเห็นไหมที่ใน
อะไรคะ
เอ่อ Lazada ที่เขาจะมีโซฟาตัวนึงเขาสอด แล้วเอานอนนอนได้เลย
อื
ไม่เคยเห็นนะดิ
ม ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยไม่เคยนอนในรถเลยดิ
อ๋อไม่เคย ไม่เคยค่ะ
เคยทำอะไรในรถปะ
ไม่บอกค่ะ
ไม่ใช่ แต่งหน้าอะไร
อ๋อ ถ้าแต่งหน้าเคยค่ะ
แล้วเคยนอนในรถไหม
ค่ะ
เคยนอนนอนในรถไหมงีบแบบเวลาง่วงเพลีย
เคยเคยค่ะ เคยเคย
เคยแล้วเห็นไหมเคยนอนในรถเห็นไหม
อ่ะ
บอกไม่บอกนะ เคยนอนในรถเรา
เอาจนได้นะพี่อ้นนะ
คันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
ผ่อนเดือนละหมื่นหกพันกว่าบาท
ใช่ครับ
นะครับ สำหรับรุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซลน่าใช้มาก ผมบอกเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะ ยังไงแล้วเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยก็ยังอยู่คงคงอยู่กับเมืองไทยเราอีกน้อยมีสามปี ยังเป็นรถที่น่าใช้อีกสามปี คุณอย่าไปอย่าเพิ่งไปมองเลยไอ้พวกรถไฟฟ้า ทุกอย่างยังไม่ตอบโจทย์ ชั่วโมงนี้มันใช้รถเครื่องยนต์สันดาปไปก่อน นะครับแล้วอีกสามปีเราเข้าไปคุยกันอีกทีเรื่องเรื่องรถไฟฟ้า ครับผมก็มองในมุมมองผมนะ CR-V เองเนี่ยขับสี่ตัวนี้ก็ยังเป็นรถน่าใช้รุ่นหนึ่งเลยนะครับเพราะเป็นรถ เอส ยู วี ที่ตลอดหลายปีที่ Honda เนี่ยขายดีมาก นะครับแล้วด้วยเครื่องยนต์ตัวใหม่ตัวนี้นะฮะโอ้โหแล้วภายในภายในที่คุณเห็นเนี่ย น่าใช้จริงๆนะครับผมว่ามันมันจับต้องได้เลยนะครับผม อี พี นี้ฝากไว้ครับถือว่าเป็นแชร์การเป็นแชร์ข้อมูลกันแล้วกันนะครับ ให้คุณได้ดูว่า CR-V เนี่ยหน้าตา รูปลักษณ์ นะครับในปี สิบแปดเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงความน่าใช้เป็นแบบไหนนะครับขอบคุณนะครับอ้น PYK ครับผม